นี่เมนูอาหารเราก็ได้ครบแล้วครับ ยังคือนั่งนิ่งแท้แล้วนี่
ระยะ
บ่ได้อยากกินเป็นหมู่พี่อีกแล้วเออเอา
คำแสงบ้านนา
แหมใส่ว่าบ่หิวนี่
คำแสงบ้านนา
กินเป็นหมู กินเป็นหมู่อ้ายนี่นะ อยากเจอ กาสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนมาพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ
ไปไปกินกาแฟ สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องไปสองไอ้น้องเขาสิไปไสมื้อนี้
มื้อนี้เราก็สิได้เปลี่ยนเมืองครับหรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแขวงเดินทางไป
เดินทาง
เอ่อจังหวัด
เดินทางอยู่ได้พี่น้อง
จังหวัดสุโขทัยเนาะครับเนาะไปพุ่นละที่เรามาเพราะหยังนั่นล่ะครับนั่นก็คืองานของเราคือเราไป งานลอยกระทง ที่พี่ผู้เพิ่นอยากให้มานะครับทั้งเบิดตลอดคลิปนี้เราอยู่ เมืองพิษณุโลกอยู่เนาะเรามาปึ๊บเรามาเมืองพิษณุโลก
แม่
ที่จริงแล้วความเข้าใจผิดนึกว่าแต่เราสิไปได้ได้ไปสุโขทัยเลยแต่ว่า เราได้แวะพิษณุโลกก่อนอยู่มื้อหนึ่งครับผมมื้อหนึ่งเต็มๆมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกครับสิได้เดินทางไป ไอ้
สุโขทัย
เมืองสุโขทัยก็
ไปงานลอยกระทง
มีความสุขระหว่างทางคือเก่าครับหลังจากเราสิไปฮอดสุโขทัยเราก็ได้อาจจะได้แวะหลายสถานที่
แม่น
หรือว่าแวะถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะครับเพราะว่าหนึ่งเรามีโอกาสได้มาเทื่อหนึ่งเนาะเราก็อยากเก็บภาพเก็บบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นให้ได้หลายๆครับ
ครับ
คือน้องคำแสง ก็มาไกลจั่งซี้ก็อยากให้ได้คลิปหลายๆจั่งซี้
แม่น อันคลิปนำบ่ปานใดดอกพี่น้องอยากเก็บภาพบรรยากาศอยาก เอาไว้เบิ่งบัดแล้วนะนะ
แม่นแม่นครับ
อยากเห็นก็ญ้อนว่าเรามาไกลนี่ก็ญ้อนว่าอยากเห็นเนาะ
แม่นเอาอยากเห็นเต็มตา
แล้วก็อยากเก็บอยากเก็บภาพไว้แม่น
แม่นครับผมแล้วก็วันที่เก้าเราสิได้เดินทางกลับอุบลราชธานีเราพู้นล่ะครับผมแต่ว่าก็รอเบิ่งก่อนบางทีก็สิได้แวะขอนแก่นเนาะ เพราะว่าได้คุยไว้กับคุณพ่อสมดีแล้วครับไปตอนนี้ก็สิได้เก็บข้าวเก็บของก็สิได้กลับมานอนนี่คือเก่าครับไปแค่คืนหนึ่งอั่น
ไปแค่มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่งเต็มๆพู้นล่ะ
ไปเช้าเย็นกลับพี่น้อง
แม่นไปเช้าเย็นกลับก็ เดินทางแต่นี่ไปฮอดจังหวัดสุโขทัยก็บ่ไกลเนาะสิอยู่ประมาณประมาณห้าสิบหลักหรือว่าห้าสิบกิโลเมตรครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้เก็บข้าวเก็บของสิได้ลงไปท่าพี่ภูครับพี่ภูเพิ่นกับไอ้เมือบ้านอยู่ เพิ่นกำลังอาบน้ำสิออกมารับเรา
แม่นเพิ่น ครับ ป่านนี้ก็อาจจะออกมาแล้ว
ก็ลืมบอกว่าเพิ่นนั่นมา เช่าโรงแรมให้เรานอนเนาะให้เรานอนเราก็ก็อยากนอนบ้านเพิ่นพู้นล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่สะดวกเพิ่นว่าบ้านเพิ่นอยู่หลายคน
อืมบ่สะดวก
ก็เลย อะ นอนโรงแรมก็นอนที่จริงเฮาเป็นคนง่ายๆเอาแบบสายลุยชิวๆครับ
แม่น
นี่ถือว่าก็รู้รู้มากสำหรับเฮา <laughs> เฮาก็บ่อาจจะบ่ชินปานใดบ่ค่อยได้ออกนอนแนวนี้เนาะ
แม่น
ครับก็อยู่ทางตรงไร่ตรงนาแล้วก็นอนอยู่บ้านล่ะครับส่วนมาก
เดินทางมาไทยแต่ละเทื่อก็นอนแต่บ้านพี่ตามเนาะบ่เคยออกไปไสพี่น้องถ้าได้ออกมาแบบนี้ก็อู้ยยังตื่นเต้นเข้าไปใหญ่
แม่นแม่น แม่นครับผมไปเดี๋ยวก็สิถ่ายตอนย่างลงไปให้เรื่อยๆล่ะบางเทื่อก็สิได้ไปนั่งจิบกาแฟเว้าไอ้นำพ่อแม่พี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะมาครับผมมาพอดีเว้าฮอดก็มาพอดีพี่ผู้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ
กำลังว่าจะลงไปจิบกาแฟรอพี่นะ
ลองใส่เสื้อตัวนี้
นี่
ลองลองใส่ดู
มา ได้เสื้อมาฝากได้เสื้อมาฝาก
ลองใส่
นี่
ครับผม
ลองใส่แล้ว
โอเคติไป
ไป
ไป
ย่างลงไปเลย
จะได้ไป เดินทางไปเลยเนาะ
แม่นครับก็ไปไหนก่อนพี่โบกินข้าว
ไป หา
ไปกินข้าวก่อน
แม่นครับก็พี่โบพาไปกินข้าวแล้วก็สิเดินทางยาวๆไปพุ่นล่ะครับ ไปฮอดเมืองสุโขทัย ที่เฮามาจุดประสงค์นั่นล่ะครับคือมางานลอยกระทงเนาะลอยกระทงเมืองสุโขทัยงานที่จริงน่ะชื่องานเต็มๆชื่อว่า
แม่น เป้าหมายเราก็อยู่พุ่นแหละ
พี่โบ
ฮะ
งานเต็มๆชื่องานอะไรงานสุโขทัยอ่ะ
เทศกาลเผาเทียนเล่นไฟ
อ๋อเทศกาลเผาเทียนเลียนไฟกะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงเนาะมีนี่คือชื่อเต็มๆแม่นโอเคครับผมไป
ไป
เดินทางกันเฮา
โอ้ข้าวหลามก็ไม่ได้เอาลงไปกินเนาะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้มันอยากรอเกินนะ ไปทุกคนนี่แหละครับ กำลังสิพากันเดินทางออกไป หาแนวกินก่อนละ คอย ไป พิษณุโลกกันโอ้โอ้ว่าผิดเดี๋ยวไปสุโขทัยว้าวพิษเบิดมือเฮาก็ได้
ก่อนมีแต่อยากไปสุโขทัยก่อน
เออเมื่อก่อนยังว่าไปสุโขทัยมื้อนี้ว่าอยากอยู่พิษโลก
อยู่ที่โลก
ก็อาจจะอาจจะมีความสุขระหว่างทางคือเก่าล่ะครับผมเวลาเดินทางไปเฮาก็บ่ฮู้ว่าพี่ผู้สิพาไปแวะทางใดเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> ก็ฝากติดตามชมรับชมนำกันนั่นล่ะครับระหว่างทางของเฮาไป
ไปทางไปทางสุโขทัยครับ
แม่นอ่าสุโขทัยมีอะไรดีเนาะ
ครับครับครับไป พี่ภู พาไปอีกแล้ววันนี้ <laughs> เต็มที่อีกแล้ว
คอมเมนต์เด้ อเอฟ ซีทางสุโขทัยเนาะว่า ของดีเมืองสุโขทัยคืออะไรเอ
อืมอยากให้ไปชิมอีหยังแน่นะของแบบว่าอิหยังเกินวะขึ้น
อ
ก๋วยเตี๋ยว
ขึ้นชื่อหรือซ่าอิหยังนี่แหละเออ
ขึ้นซื้อขึ้นซื้อ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ใช่ไหมพี่ <laughs> เออเนาะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวอยุธยาเออแม่นอาจจะอาจจะเป็นประมาณนั้นนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยวสุโข อ่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ไป
ไปเดี๋ยวตอนนี้เฮากะ กำลังเดินทางออกจากโรงแรมครับ ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนคอยเดินทางกันยาวๆพุ่นละครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดร้านกินข้าวแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้องกินข้าวก็กินข้าวระหว่างข้างทางครับ เป็นร้านเล็กๆน้อยๆเนาะ ร้านอันนี้ก็เป็นเข้าเขตจังหวัดสุโขทัยแล้วเรายูเทิร์นรถกลับมาหันหน้าไปทางพุ่นก็แม่นพิษณุโลก กลับหลังมาทางนี้ก็เป็นสุโขทัยครับ อีกบ่โดนครับ อีกประมาณสามสิบกิโล พี่ผู้เพิ่นก็เลยพามา แวะมากินข้าวก่อนกินข้าวร้านข้างทางนี่แหละครับเอาแบบง่ายๆบ่ต้องกินหยังมากมายครับผม
มีฮอดบ้านเลยแบบนี้
คิดคิดฮอดบ้านเนาะ
เห็นบ่ในหน้าบ้านน้องนะ
อืม
เดียว
ก็ในใน
ตัว
หน้าร้านก็มีของขายหลายอย่างเป็นผัก คิดฮอดบ้านเนาะเว้าง่ายๆเป็นเฮามาต่างบ้านต่างเมืองได้มาเห็น
อันแบบนี้อันเดียวเลย
จั่งซี้ก็ส่ำบ้านตัวเองเนาะ แม่นครับ เบิ่งคุณแม่ เพิ่นขายหยังแหน่ มีโอ้มีหมู
อันนี้ อันนี้ปลาอึ่งรสเด็ด
ได้เลย
มีไก่ ก็นี่ก็เป็นหมูกรอบ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวครับ
เราเราสั่งกับ
พี่ภูสั่งอะไรครับ
เราสั่ง กับข้าวมี มี มีอ่า กะเพราหมูกรอบผักคะน้าแล้วก็ผัดเผ็ดปลาหมึกพริกแกง แล้วก็ไข่เจียว
อืมนี่แหละที่สุดแล้วไข่เจียว
แล้วก็ เออมีต้มต้มต้มยำมีไหม
เอาเอาเอาแบบต้ม
อ่าเอาต้มยำเห็ดฟางอ่าเอาต้มยำเห็ดฟางมีกุ้งไหม
เออ
อ่าน้ำข้นไหม ไม่มีข้นมีไข่อ่าโอเค แล้วก็ อีกเมนูหนึ่งก็คือต้มยำเห็ด
ทำไมเยอะจัง โอ
ต้มยำเห็ด้ฟางกุ้ง
นี่ละไอชอบที่สุดก็เห็ดฟางนี่แหละ ของชอบเลยนะนี่
ต้มยำเห็ดฟาง
แม่นครับผม ผมมักมักคันแม่นผัดกะเพราหมูกรอบแห้งคักนี่
เอา
หมูกรอบเห็ดฟาง อืมจังซี่
แม่นบ่
เอออีหลีสุดยอด
แม่นบ่
ดูครัวคุณแม่แบบบ้านๆคิดถึงบ้านเลยคุณแม่
อืมเอา
ผมมาแต่ อุบลได้นี่
เหรอคะ
ใช่ครับผม
อันนี้บ้านยังครับที่ไหน
น้องยิ่งมาแต่สปปลาวนี่
บ้านอะไรนะ
บ้านใหม่สุภกิจ
บ้านใหม่สุภาษิต
อยู่อำเภอ
ไกรลาดจังหวัดสุโขทัย
อืม เอาเอาสุโขทัยนี่แหละง่ายๆนี่
โอ้เอาสุโขทัยแล้ว
แม่น
เอาเขตสุโขทัยแล้ว
เหมือนคุณแม่เฮ็ดโอ้ผัดจังซี่ล่ะมองมักเนาะแบบบ้านๆเอาแบบบ้านๆเฮาชิวๆเฮา
ที่พูดนี่
เขารับทำรับทำข้าวกล่องเลยนะครับ
เป็นคักเนาะ
รับทำข้าวกล่องโอ้ส่งส่งเป็นงานเป็นกล่องรับทำข้าวกล่อง
อืม
เป็นกล่องใหญ่ๆเลย
ก็เป็นร้านบ่ใหญ่ครับร้านน้อยๆข้างทางนี่ล่ะเรามักสไตล์แนวนี้ แบบกินชิลๆหยังก็ได้ครับง่ายๆบ่ต้องมีหยังมากมายดอก
พี่เอายัง
กินเพื่ออยู่เนาะอะไรนะ
พี่เอาอะไร
ก็พี่ภูสั่งแล้วสั่งเป็นกับ สั่งสั่งเป็นกับข้าวเรามานั่งกินนำกัน จัดหลายเมนูแรงครับมื้อนี้พี่ภูจัดให้เต็มที่เลยมื้อนี้ครับผม หลังจากเรากินข้าวแล้วเราก็สิมุ่งหน้าเข้าพู้นล่ะครับ จังหวัดสุโขทัย ก็อีกประมาณสามสิบกว่ากว่าโลครับก็จะถึงแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเมนูอาหารนำกันครับก็สิได้รับประทานอาหาร ให้นำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเล็กๆน้อยๆครับผม อะไรกวักมือ
อันนี้กะเพรา
อันนี้ผัดคะน้าหมูกรอบ
กะเพรา ไอ้กะเพราคะน้าหมูกรอบ
อันนี้คะน้าหมูกรอบครับ
อืมหอมจังเลย นะ
หมูกรอบนี่แม่นของมักเลยแหละ
หอม
บ่มักดอกบ่มีแขว
<laughs> เตะๆเข้าโกลเลยแล้วเนาะแขวบ่มีก็อย่ามัน
นี่แหละ
อืมเมนูอาหารเราก็ได้ครบแล้วครับ อืม ยังคือนั่งนิ่งแท้เดี๋ยวนี้
หมดแล้ว
บ่ได้อยากกินเป็นหมู่พี่อีกแล้ว เออเอา ว่ากินเป็นหมู่พี่ก็กินวะ โอเคครับตอนนี้ก็เมนูอาหารเราก็ได้มาครบแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกินตามนี้ล่ะโอ้เยอะมากๆเลยครับวันนี้เราแวะกินข้าวข้างทางอยู่ร้านคุณแม่กินข้าวด้วยกันครับคุณแม่ ครับ
ทานข้าวด้วยกันพี่ภูจัดให้อีกแล้ว
มาเดี๋ยวขอสิขออนุญาตตั้งกล้องไว้
อ่ะไปไปนู่นไปนั่งที่ ของพี่ตาม เขาชอบหมูกรอบ พี่ไม่ค่อยชอบเคี้ยวไม่ไหว
ขยับมาอีก
อย่างเงี้ยพี่ชอบอย่างเงี้ย
พี่ขยับมา
นะ
หลังอีก เออ จะได้ มากินข้าวนำกันครับทุกคนครับกินข้าวก่อนก่อนเดินทางไปจังหวัดสุโขทัยครับ เหลืออีกไม่ไกลเนาะพี่เนาะประมาณ
ยี่สิบสาม
สามสิบกิโล
ยี่สิบกิโล ฮะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่มากินข้าวอยู่ สุโขทัยอยู่สุโขทัยเป็นเมนูแรกครับของสุโขทัยแล้วก็อยู่ในน้ำน้ำบ้านเนาะเป็นแบบบ้านๆเฮาเนี่ยนะครับกินเอาง่ายๆข้างทางนี่แหละ
อืม ข้างทาง
สุดยอดเลยคุณแม่
ข้างทางแต่แต่ข้างทางแต่อาหารขึ้นชื่อนะ
อืม
อร่อย
ผมว่าก็ว่าเด้อครับไอ้เมนูได้ทุกเมนู
แซ่บแบบนี้แล้วที่ผู้ติดใจ
ที่จัดประชุมเกษตรกรกันมาตั้งที่ร้อยสองร้อยกว่ากอง
เออ
อร่อยอร่อยใช่
ผักเนาะ เราต้องกินทุกเมนูครับ
มันจะแซ่บเกินนะนะ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ
อันนี้ ผัดปลาหมึกครับ
ปลาหมึก
กินข้าวแห้งก่อนค่อยเดินทาง
อืม
อืม
กินแต่ของแซ่บ
โอ้ยคักเลย
คำแสงบ้านนา
เอ๊ะ ใส่ว่าบ่หิวนี่
คำแสงบ้านนา
กินเป็นหมู
กินเป็นหมู่อ้ายนี่นะ
อืม
เหลือเกิน
ที่จริงมันบ่ได้บ่บ่อยากปานใดเลย
ตายแล้วเนี่ยมึงครับทุกคน
ยานายเหงาอ่ะยานายเหงา
อาจารย์นายเงา
ได้แลกบวมก่อน
พุ่นเพิ่นเก็บกวาดเบิดนี่โอ้ คันหิวสิซ้ำใดเนาะแต่ว่าบ่หิวซื่อๆก็กินเป็นหมู่เป็นหยังไปแม่นบ่
กินเป็นหมู
อืมกินเป็นหมู่อ้ายอืม ฮะ ก็ได้อิ่มแล้วล่ะครับทุกคน
ไปกลับเมื่อนอน
อืมว่าจังไดสิไป
เอากินอิ่มเลยกับนางต้าย้อน
บ้าสิไปสุโขทัยอยู่เนาะ อืม อิ่มแฮงครับอาหารเมนูของคุณแม่เพิ่นอู้แซ่บแซ่บหลายครับสุดยอดมากๆเลยครับผม ก็ผู้ใดแวะผ่านมาก็ บ่ฮู้แน่ว่าอยู่ไส
แซ่บแน่พี่น้องเป็นบ่ว่าจะเป็นต้มปลาคอต้มปลาดุก
บ่แม่นโอ้ต้มยำ
บ่ โอ้ต้มยำ
ไปหลังจากนี้เฮาก็สิได้เดินทางพุ่นละครับ เข้าไปเมืองสุโขทัยพุ่นละเนาะ
แม่นตอนนี้นะเขาเขตสุโขทัยแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันฮอดกลางเมืองบ่ทันฮอดตัวเมืองเนาะ
แม่นเดี๋ยวก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไประหว่างทางพุ่นล่ะครับ ว่าเมืองสุโขทัยเพิ่นมีอิหยังดี มีอิหยังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมเนาะ
ตื่นเต้นอีกแล้ว
ใน ในคลิปไอ้สองไอ้น้องคือเก่าครับผมมื้อนี้ไปเด้ปิดเลยบ่
อืม
ไปครับคุณก็
เดี๋ยวเอาเดินทางก่อนหน่อยนึง
เนาะ เอาเดินทางก่อนหน่อยหนึงก็
กำลัง
สิไปปิดคลิปพอดีอยู่อั่นฮอดเมืองสุโขทัยพุ่นล่ะครับให้พาพ่อแม่พี่น้องไปเดินทางนำกันเลยครับ
กำลัง
ตอนนี้เฮาก็แค่แวะกินข้าวระหว่างทางก็อีกประมาณ สามสิบ กิโลเฮาก็สิได้ฮอดแล้วครับผมไปเดินทางกันต่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วสุโขทัย
ฮอดแล้วครับสุโขทัยตอนนี้เฮากำลังเข้าเขตสุโขทัยหรือว่าเข้าในตัวเมืองครับ เป็นเมืองก็สิมีความโบราณแน่ วัฒนธรรมเนาะเก็บความสวยงามของสมัยตะกี้แต่ก่อนไว้ให้เฮาได้เมืองครับผมก็ข้างในเฮาก็สิได้ไปเจอปราสาทอยู่ติพี่ผู้
ครับผม
เนี่ยน่าจะได้เจอเนาะนี่ก็เป็นเมืองสุโขทัยครับ ในเมืองของเพิ่นก็ยิ่งใหญ่ก็ใหญ่สวยงามครับผมข้างในของเมืองเพิ่นก็ทุกคนก็น่าจะฮู้แล้วเนาะครับเนาะเป็นจุดเด่นก็แม่นกระทงครับ กระทงกับเมืองเก่า
ถึงแล้วบ่นี่ครับ
เป็นปราสาทนี่ก็เป็นหอนาฬิกาใจกลางเมืองไอ้สุโขทัยครับผมโอ้สวยงามมากๆ
นี่หอนาฬิกา
เพิ่นจัดประดับประดาเป็นรูปกระทงเบิดเนาะในตัวจังหวัดครับโอ้ตอนนี้เฮาได้เข้าอุทยานอุทยานอะไรพี่ผู้
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับโอ้ยสวยงามมากๆเลยครับผมบ้านเรือนก็อยู่เนาะมีไอเขาเรียกว่าประวัติไอปราสาทเก่า
แบบ ปราสาทปราสาทเก่า
ปราสาทเก่าก็อยู่ระหว่างข้างทางเลยครับ แล้วก็มีบ้านเรือนเฮาสมัยใหม่ก็มีครับผมโอ้ก็ตื่นตาตื่นใจครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับไอประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เนาะเห็นเทิงเก่าและใหม่จังซี่จุดเด่นของของเพิ่นก็แม่นลอยกระทงนี่แหละครับผม เป็นขึ้นชื่อของเมืองสุโขทัยผมก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเมืองระหว่างสองข้างทางจนว่าไปฮอดวัดที่เพิ่นจัดสถานที่ลอยกระทงล่ะครับ คืองานเผาไทยเผาเผาไฟเล่นเทียน
เผาเทียนเลนไฟ
โอ้เผาเทียนเล่นไฟโอ้ว่าก็บ่แทกนะ
เออ
อืม นะกำลังจะฮอดแล้วครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเตรียมงานอิหยังต่างๆก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจมาเตรียมการไว้ครับตอนนี้ โอ้ เรามาอยู่ดินแดนไอเมืองเก่าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ผู้ใดเคยมาหรือว่าท่านเคยมาก็ได้รับชมนำกันนะครับ ในคลิปนี้คลิปของผมกับคลิปน้องคำแสง ฝากพ่อแม่พี่น้องไปรอติดตามในเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
จะจะเป็นที่นะ
เราก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวครับ ก็เป็นมีฝรั่งมีชาวต่างชาติเนาะเขามาเที่ยวเนี่ยครับ งานฟ้าไฟเหรียญเทียน
วัดสะพังทอง
วัดพังทองอืม
เดี๋ยวเราไปรถมาจอด
โอ้ก็เป็นสวยงามมากครับ คนหลายครับตอนนี้กำลังเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงครับโอ้ก็หลายเนาะสวยงามสวยงามครับผม
อยู่นี่บ่ลอยตัว
บ่บ่ข้างหน้าโอ้ยอันนี้วัด
ขนาดซ้ำนี้ได้แต่ขนาดเที่ยงได้ครับรถติดขนาดนี้
ข้างหน้าอุทยาน
ขันเฮามาคักกว่านี้นี่คักเลยบัดนี้ถึงแล้วครับหน้าอุทยานหรือว่าหน้าสถานที่ที่เพิ่นจัดงานนี่แหละครับนี่ครับโอ้สวยงามอลันตาครับผม ปราสาทอยู่ตรงไหนพี่ภู
ตรงไหน
อืม
ยอด
เนี่ยอุทยาน
ยอดเลยครับ
อุทยานประวัติศาสตร์
ไทย
สุโขทัยนี่แหละครับผม
อืม
โอ้
เดี๋ยวคงได้เห็นแล้วพี่น้อง
แมนครับ
ถาเบิ่งถาส้มเด้อ
เดี๋ยวขึ้นนี่เจอกัน
เอาอยู่สองฝั่งเลยตอนมีสองฝั่งโอ้คนหลายแห่งครับทุกคนครับทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดเมืองประวัติศาสตร์เนาะ
แม่
เมืองประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุโขทัยครับโอ้ดีใจครับ ดีใจหลายข้างหลังผมก็เป็นปราสาท เป็นปราสาทลายรอบอ้อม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 ไปหมดเลยครับผม แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้เข้าไปจุดที่เพิ่นให้ลอยกระทงเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเฮาสิไปทางอื่นก่อนประมาณ
บ๊ายบายพุ่นละสิได้เข้ามาเนาะ
บ๊ายบายพี่พี่ผู้เพิ่นสิพาเขามาครับเฮาก็เลยมาจอดปิดคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องชมก่อนเล็กๆน้อยๆเฮาก็ชมนำล่ะครับ เป็นตื่นตาตื่นใจแบบว่ามันมันหลายมันสวยงามมากๆคิดฮอดเฮาเมืองหนังไอ้สมัยโบราณเนาะหนังหนังสู้รบกันล่ะครับ ผมน้องคำแสงเคยเบิ่งบ่
โอ้ยมักมัก
มักเห็นบ่พวก
หนังโบราณเก่า
งานสุโขทัยแล้วก็งานไอ้อ้วนหนังสุโขทัยเนาะบางระจันหยังจั่งซี้ล่ะครับ
ดี
เห็นในหนังก็มื้อนี้ได้มาเห็นตัวจริงแล้วก็อู้สุดยอดชาวนักต่างชาติเพิ่นก็เยอะมากๆครับนี่
Hello
ปั่นจักรยานฮัลโหลโอ้หลายครับโอ้ดีใจดีใจดีใจมากๆเลยครับผมไปก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้ล่ะครับ
ครับผม
รอชมต่อไปรอชม อี พี หน้าของสองอ้ายน้องเฮาแหน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดแม่นก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มาชมนำกันนั่นล่ะครับ
แม่นว่าสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดหั้นนะ
อยากให้มาชมกับตาซะมันจั่งสิตื่นตาตื่นใจเนาะชมในคลิปผมก็ก็มีแฮงคือกันครับผม เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่ค่อยได้มา อาจจะบ่ค่อยมีเวลามาหรือว่าบ่ค่อยมีโอกาสมาเนาะครับเนาะผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันนี่ล่ะครับผมไปไปติเฮาฟ้าวเดินทางกันต่อครับ
เอ้า แม่น
รอรอชมนำคลิปเด้อครับพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดรอติดตามนำแหน่ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
ฝากเอ่อฝากสาวไทยแหน่เด้อครับ
อืมหาแต่สาสาวไทยเนาะติดตามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขออนุญาตให้พ่อแม่พี่น้องรับชมโฆษณาของเฮานำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่เฮาเดินการเดินทางมาไปหั้นไปนี่แล้วก็รายได้ซื้อกินซื้อยาก็ญ้อนว่าโฆษณาเนาะขึ้นอยู่กับโฆษณาเลยครับพ่อแม่พี่น้องไปลาแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ไปพี่น้อง ต่อต่อต่อพี่น้องความสุขระหว่างทางเด้อไป